ชื่อเกมเราก็สอดคล้องกับปีเถาะเลยค่ะ ปีนี้เป็นปีกระต่ายเราก็ตั้งชื่อโซนก็คือแบบมีการแจกทุกอย่างขนาดเสื้อธีมงานเนี่ยถ้าวันนี้เห็นน้องๆใส่เสื้อสีน้ำเงินในจังหวัดจันทบุรีอะเท่เก๋ไม่แพ้ใครแน่นอน
ใช่ เพราะว่าเรียกได้ว่าเป็นจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ใช่ค่ะ
นะครับร่วมกับบริษัทของ
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็ภาคส่วนหลาย ๆ ภาคส่วน
หลายๆภาคส่วนเลยน่ารักใจค่ะที่งานการท่องเที่ยวของเราของประเทศไทยของเรา การตลาดประชาสัมพันธ์ค่ะ ในการขยายฐานคุณภาพ
ยินดีที่พื้นที่ของเราสามารถใช้เป็นพื้นที่ที่จัดงาน
ภาคเอกชน แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการที่รักทุกท่านนะครับ จากพี่น้องประชาชนในจังหวัดจันทบุรี นะครับมาตลอดสไตล์จันทร์อีกครั้งหนึ่ง นะครับผม นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยอยากให้เป็นประเพณี การจัดงานคราวที่แล้ว นะครับก็เนี่ยช่วงเนี้ยประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านรองพายัพนี่ นะครับเกาะติดผมตลอดนะฮะ บอกพี่
นี้นะครับก็กราบเรียนนะครับก่อนอื่นนะครับก็ขอชื่นชมนะครับของ นโยบายของรัฐบาลและนโยบายของบันเทิงแล้วก็ รวมเรื่องการชิมการช็อปนะครับแล้วก็ให้ทางคนจันทร์และนักท่องเที่ยว
สี่ สาม สอง หนึ่งกดค้างเลยครับ นะฮะ มองกล้องกลางเลยครับ หนึ่งสองสาม ทีมที่จัดงานนะครับทีมเทศบาลนะครับมี เดินขึ้นมาได้เลยนะครับถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ของเรานะครับตัวแทนในการจัดงานทุกหน่วยนะครับ โอ้ ขอเสียงแฟนคลับท่านผู้ว่าหน่อย